大家好，
我们是 Next Time N T One。
One by one
ครับก็สวัสดีครับผม Next Thai Don นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมเป็นคนไทยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งหมดเจ็ดคนด้วยครับ
น่ารักจุงเบยเอ่อสวัสดีครับ Next Time ไทโอครับ
Hello，大家好，我是 Next Time 国涛，สวัสดีครับผม是 Next Time 涛ครับ
Hello สวัสดีครับผมชื่อเชนครับ
สวัสดีครับผมชื่อทองครับ大家好，我是 Next Time ทอง
สวัสดีครับผมชื่อ Next Time ชงครับ大家好，我是林立
สวัสดีครับผมชื่อ Next Time จีนะครับ Hello 大家好，我是 Next Time 姚涛。
ก็อย่างแรกเลยดีใจมากๆที่ได้กลับบ้านเพราะผมรู้สึกว่ากลับมากี่ครั้งประเทศไทยเราก็อบอุ่นเสมอนี่
ก็เหมือนพี่ดอนครับก็กลับมาผมก็ได้ทานกะเพราไปแล้วครับ แล้วก็ไก่กับข้าวเหนียวผมก็ดีใจมากครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ได้เจอแฟนๆไทยอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ดีใจที่จะได้เจอแฟนๆทุกคนครับวันนี้ครับ
我觉得其实每一次回到泰国，就像回家了，会见到一直以来的粉丝，想到以前大家一起经历过的种种，以及说我们的初心、我们的梦想，以及说我们的努力。另外，希望大家，谢谢大家可以一直陪伴我们，之后我们也会拿更多的作品来展现给大家，谢谢。
ทุกครั้งที่ได้กลับมาประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วความทรงจำที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาจากแฟนคลับมันกลับมาทำให้เรารู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ทุกครั้งยังเห็นแฟนคลับที่รักยัง support อยู่ก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ทุกคนจะอยู่แล้วก็รักรักแล้วก็ support กันต่อไปนานๆนะครับ其他人呢有没有什么想要感分享一下感受？这一次回到泰国的感受，有吗？
我分享一下吧，就是呃因为其实有大概有一个月，
大一点。
呃，大概有一个月没有呃，就是来泰国有活动了。然后这次来泰国也是非常开心的，其实有点激动，因为好久没有来了。然后见呃粉泰国的欧巴。
น้องบอกว่าไม่ได้กลับไทยมาเป็นเดือนแล้วรอบนี้กลับมาเป็นงาน fan meet ที่ใหญ่มากๆเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอแฟนๆก็อย่าลืมรอติดตามกันนะคะ
แต่ละคนเตรียมโชว์อะไร
嗯，今天是我们莲花超市和 NexT 的粉丝见面会，大家都有没有得到什么特别的准备给送给粉丝？嗯。
其实今天我们给大家带来了两首我们的新歌，一首是我们新专辑里的《夏日去度个夏天》，非常清爽的一首歌；另一首是我们今天上午才刚刚发布的《Always with You》。这首歌呢，见证了粉丝跟我们一起经历的种种，然后今天跟粉丝见面，就相当于把这首歌送给大家。
อืมวันนี้ก็คือได้เตรียมโชว์พิเศษมาสองเพลงค่ะ เพลงแรกเป็นเพลง Chemistry เป็นเพลงของอัลบั้มใหม่ล่าสุดเลย ที่เพิ่งออกมาของ NexT แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งใหม่มากๆเมื่อเช้าเพิ่งจะปล่อยไปคือเพลง Always With You เป็นเพลงที่เตรียมมาแบบ special สำหรับแฟนๆทุกคนโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะเอ่อรอโชว์ในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับผม
ไปอยู่เมืองจีนแล้วค่ะอ๋อ就是你们去中国都做了什么？
โอ้ผมอยากบอกว่าก็มีโอกาสได้ไปแบบหลายเมืองมากๆที่ประเทศจีนแล้วผมรู้สึกว่าแต่ละเมืองเนี่ยมีวัฒนธรรมหรือบรรยากาศที่แตกต่างกันไปแล้วผมรู้สึกว่าสถานที่ที่นู่นน่ะสวยมากอาหารอร่อยผมรู้สึกว่าอยู่ที่นู่นผมสนุกมากๆครับ
嗯。
เปิดโลกจริง
哦，就是新的专辑四首歌都发完了，那后面还有什么可以期待的呢？新的作品。哦，哦，介绍一下新专辑和新歌感受如何推进时候。
呃，我们这次的专辑叫《One Heart New Adventure》，然后是前面字头连起来是 OHNA，对，就是 OHNA 的我们的粉丝名。然后我觉得，
熊，没听到，sorry，
哦，那我再说一次
声音大一点，包括这个麦克都在收音，对。
，OK，OK，呃，这次的专辑是 One Heart New Adventure，然后就是前面开头连起来就是 OHNA，对，就是我们的粉丝名字，对，然后，嗯
อ๋อก็คือชื่ออัลบั้มคือ One Heart One Adventure แล้ว ก็
New Adventure ครับ One Heart New Adventure ครับ
New Adventure
，New Adventure，
ครับ
โอ้ One Heart New Adventure ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกรวมกันกลายเป็นโอนา
嗯，然后去去挑战，然后去冒险。
เป็นตัวแทนพวกเขาทั้งเจ็ดคนในการที่จะรวมตัวกัน แล้วก็ไปเอ่อความท้าทายอะไรใหม่ๆกับเส้นทางนี้ของ嗯，这个新的专辑是怎么样去呃在代表自己你们身上的那些故事，那你们身上
我觉得，因为其实这是我们的第一张专辑，
嗯
它更像我们的一面镜子，就完完全全反射我们的所有，以及说在这张新专辑里，我们所有的歌曲舞台都会像海洋一样清新，因为 NexT 就是新的浪潮，
嗯嗯
以及像海浪一样勇敢，不怕困难，就往前拼、往前闯的一种态度。以及说我们这一次的主打曲大不了，想告诉大家的就是，如果你生活里遇到任何困难，都以一个大不了的精神
嗯
去对抗它，去不 care 它。
啊
然后以及说，希望大家听完这张专辑以后，提到这种青春洋溢的歌曲，都能想到我们 NexT。
อืมก็คืออัลบั้มนี้ก็เป็นเพลงที่เหมาะกับ NexT มากๆเพราะว่าเป็นบอกตัวตนของน้องๆชื่อวงน้องๆมีความหมายว่าคลื่นลูกใหม่เพราะฉะนั้นเพลงทั้งสี่เพลงมันจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความกล้าความสดใสความไม่กลัวต่อความอุปสรรคความยากในชีวิตก็เหมือนกับวัยรุ่นรุ่นใหม่คลื่นลูกใหม่ที่เหมือนแบบเต็มไปด้วยมหาสมุทรที่มีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นทุกคนได้ฟังเพลงแล้วก็น่าจะได้รับพลังสดใสแบบที่ทุกคนเป็นรวมไปถึงเพลงต้าผู้เดี่ยวเป็นเพลงที่แบบว่าไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่มันยากเกินกว่าความสามารถของเราเราก็แค่ปล่อยมันไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ก็เป็น message ดีๆที่อยากจะส่งให้กับทุกคนที่ได้ฟังค่ะ
แล้วก็มีวิธีที่ของสาว
在中国的都有去不同ดอนดอน
นะครับนะครับขออีกรอบ
ก็คือไปเดินสายที่จีนอ่ะมี stage มากมายเลยที่แบบไปขึ้นมามันมีประสบการณ์ใหม่ๆใช่ไหมอยากจะมีอะไรแชร์กับแฟนหรือเปล่า
อืม อย่างอย่างแรกเลยครับ
ดังแล้วดังแล้ว
เอ้ยยังไม่ดังยังไม่ดังต้องแบบเก็บเกี่ยวไปก่อน แต่อย่างแรกเลยครับที่พวกเราได้ไปก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน fest สิ่งที่อยากบอกก็คือทุก stage ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับเขินเร่อ แต่แต่ทุก stage สนุกหมดครับทุกอย่างมีมีทั้งแบบเรียกไงมีการเรียนรู้ใหม่ๆเพราะว่าทุก stage มีข้อผิดพลาดเสมอบน stage เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกผมอะทำกันเสมอคือแบบเวลาเสร็จบน stage พวกเราจะดูคลิป แล้วเอาจุดๆที่ผิดพลาดมาแก้ไขต่อไปใน stage ต่อไปเรื่อยๆครับ
嗯，奥马
哎，
分享一下在中国上那么大的舞台，
呃，
就是在中国不同的音乐节也好，各种的活动演出也好，都是非常大的舞台。你可以分享一下你这一段时间的经历，对，有趣的事情。
经历是就是我们去了很多城市，然后有很多大的舞台，也见到了很多很多就每个地方的 OHNA。然后我们表演完之后，呃，就也会体验当地的一些特色，所以我们去了很多的地方，有很多舞台。
都很开心。
อืมน้องบอกว่าไปมาหลายที่มากๆเลยในจีนหลายจังหวัดหลายเมืองที่ไม่เคยไปก็ได้มีโอกาสได้เจอโอนาจากทุกที่แล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าทุกครั้งพอโชว์เสร็จก็จะได้กินอาหารที่อร่อยๆของพื้นเมืองของที่นั่นก็มีความสุขมากๆครับ
อย่าง skill ของ member จีนพูดไทยได้แค่ไหนอะไรบ้างแต่ละคน
现在中国成员学泰语的进度怎么样了？有没有学新的泰语？
หรือมีคำอะไรใหม่ๆไหมแต่ละคน
有没有新的生词？山上。
红包，sorry sorry sorry，
อ่ะ
红包白没卡。
บอกแบ็กมาก
โอ้
嗯，yes yes，
อ๋อ ผมบอกแบ็คไหมคะ
嗯。
ด้วย
其他人呢？熊有吗？
เอ่อ什么ฉันคิดถึงคุณครับฉันคิดถึงฉันคิดถึงคุณครับ
ฉันผม
ผมคิดถึง
อ๋ออ๋อผมอ๋อโทษครับผมสอนผิดครับ
เอาใหม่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 อ่ะเทสใหม่อ่ะสอนใหม่สอนใหม่
โอเคโอเคสอนดีกว่าเดี๋ยวผมผมผม
เออลอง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 
เออผมคิดถึงทุกคนครับ
ผมคิดถึงคุณครับ
อ่า
ผมคิดถึงคุณครับ
อ่า
ผมคิดถึงคุณครับ
อ่ะมา
其他人呢？
มา
好，
啊，
泰语。
ไม่มีตังค่ะ
ครับ
ไม่มีตังค่ะ
ครับครับ
พูดชัดเลย
ชัดด้วย
男生ครับไม่มีตังครับ
ไม่มีตังครับ
อ่า
很标准。还有吗？คำถามต่อไปได้เลย
member ไทยพูดจีนได้ไหมคำที่รู้สึกว่า
泰国成员也讲一下新学的中文。
คำแสดงหรือคำไหนที่เราเรียนมา
โอ้ผมว่าผมมีผมมี
อืม
คำอ่าประโยคจีนประโยคหนึ่งผมรู้สึกอ่า哥哥妹妹姐姐你好们
你们好。
อ๋อ你你好吗เอ้ยมืออ๋อ你们好今天我ชื่อเฮียดอนมา
啊，
ชื่อ
ผมคือผมอยากเป็นเฮียครับผมก็เลยถามว่าสวัสดีครับพี่ๆน้องๆพี่สาวหรืออะไรเงี้ยวันนี้ผมพอจะเป็นเฮียได้ไหม
ได้
ได้อยู่ครับได้ได้ได้นิดนึงครับก็เอ่อ好久不见我想念你们
อื
ว้า
ม
อ๋อ
อ่า
แปลด้วย
可以吗可以吗
可以。
แปลว่า
ก็แปลว่าเอ่อไม่ได้เจอกันนานคิดถึงทุกคนครับใช่แล้วคิดถึงคิดถึงทุกคนจริงๆครับแล้วก็เราเจ็ดคนนี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วครับที่จะได้ go on stage ที่จะได้เจอโอนาครับก็ missing everyone's energy a lot ครับ
แต่ตอนนี้เราเดินทางเดบิวต์มาสักพักหนึ่งแล้วเป้าหมายงานของวงเราเป็นยังไงบ้าง
嗯，现在就是出道三四个多月了，大家未来的目标都是什么？可以跟粉丝分享一下。
อืม
然后我们的目标就是我们白日直播的时候说的一样，我们要开万人的演唱会，然后尽量在我们有限的时间里面创造出更多的回忆。
น้องบอกว่าอย่างที่เคยบอกไปในไลฟ์ตอนที่เคยไลฟ์ครบรอบหนึ่งร้อยวันของวงอะค่ะน้องพูดว่าจะเปิดคอนเสิร์ตที่มีคนดูประมาณหมื่นคนหลาย ๆ รอบเลย แล้วก็จังหวะในช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเป็นวงนี้ก็อยากจะสร้าง memory ดีๆด้วยกัน
แล้วอย่างปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมปลายปี
今年年底还有什么惊喜吗？新的活动啊、行程啊，可以透露一下。
แล้วก็มีเอ่องานนะครับเอ่อแต่ละเดือนเลยครับ แล้วก็มี festival แล้วก็โอนาสามารถมาเจอเราได้ครับ แล้วก็สามารถมา join กัน แล้วก็ have fun together ได้ So for every single OHNA in the world, you can come meet us in many places, whether that be in Thai, in China, or in like many places that we are gonna go before the end of this year. So hopefully we get to see each other a lot and we'll provide you guys with a lot of happiness and positivity.
อยากให้ฝาก
最后呢，有没有什么话想要送给粉丝？
เออก็อยากฝากถึงแฟนๆนะครับ ก็อัลบั้มใหม่ของพวกเราก็เพิ่งออกไปนะครับ มีทั้งหมด สี่ เพลง ชื่ออัลบั้มว่า One Heart New Adventure นะครับ ก็ปล่อยไปแล้วทั้งหมด สี่ เพลงนะครับ ก็อยากให้ฟังแล้วก็ติดตามแล้วก็ช่วยพวกเราแชร์เพลงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็
还有
ก็อยากจะขอบคุณโอนาอีกรอบหนึงนะครับ Thank you OHNA 谢谢 OHNA 们 for ถ้าไม่มีโอนาครับ เราก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่จุดนี้ได้ก็อยากจะขอบคุณโอนาจากใจจริงครับ ที่คอย support พวกเราเจ็ดคนนะครับ แล้วก็รักทุกคนมากๆครับ ก็ถ้าว่างหรือว่าระหว่างขับรถอยู่ก็สามารถไป stream เพลงเพลงของเราก็ได้นะครับ
ด้วย
One Heart New Adventure ครับขอบคุณมากครับ
ตามช่องทางไหนบ้าง แพลตฟอร์มไหนและช่องทางไหนบ้าง
แพลตฟอร์มจริงๆเอ่อเพลงของเราใช่ไหมครับอัลบั้มนี้คือออก all streaming เอ่อ all music streaming platform ครับก็สามารถไป stream กันได้นะครับมีเอ่อผมไม่แน่ใจผมพูดชื่อได้ไหมแต่ว่าก็มี คิว คิว มีแบบหลายหลายที่เลยครับ
ได้ทุกอย่างทุกอย่าง
ใช่
จุ๊ก
มี JOOX ใช่ใช่มี JOOX ด้วย
โอเคได้ได้โอเค
我觉得首先要感谢一直从赛时到现在陪伴过我们的粉丝，因为我们真的一起度过了很多很多，算是时间过得非常快。另外，希望大家可以多多支持我们的第一张专辑，我们的《One Heart New Adventure》。但是，大家在喜欢我们、支持我们的同时，一定要记得照顾好自己，保护好自己，让自己每天都开心。我们也会一直陪伴在大家身边，就是像我们希望好的。
โอเคก็คือน้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามมาตั้งแต่รายการตั้งแต่แข่งขันจนตอนนี้เออเป็นวงในค่ายแล้วแล้วน้องๆก็มีอัลบั้มใหม่ล่าสุดอัลบั้มแรกในชีวิตเลยก็คือชื่อว่า One
One Heart New Adventure ครับ
Heart New Adventure ใช่ซึ่งในนี้ก็มีเพลงมากมายที่แบบน้องๆตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามตลอดไปรวมไปถึงเพลงล่าสุดด้วย Always With อันนี้ก็เหมือนกับเป็นความหมายดีๆที่ส่งให้กับแฟนๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าชอบพวกเขาแล้วต้องดูแลตัวเองให้ดีรักตัวเองด้วย take care นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไหม
大家都都来
ทุกคนทุกคน
短
啊，
呃，接下来。
啊，
先想。
呃，因为我觉得就是后面我觉得我们 next time 会越来越好，然后有会有更多的见面会，到时候跟大家会有很多相遇，所以我觉得还是祝大家天天开心，嗯嗯，
อืมโอเค
就这样。
น้องเชิญบอกว่า next time จะต้องยิ่งยิ่งทำยิ่งดียิ่งปังแน่นอน แล้วก็หวังว่าจะมี fan meeting เยอะๆ จะได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับ แล้วระหว่างนี้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
呃，就是想感谢，就是能一直欧娜们能一直陪伴着我们。然后今天的见面会，我们准备了两首我们没有表演过的歌，希望今天的舞台可以让欧娜们开心一点。
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูแลแล้วก็ take care กันมา support กันมานะคะแล้วก็วันนี้เราจะมีเพลงสองเพลงที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนเลย จะมา perform ที่นี่ในงาน fan meeting วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบหวังว่า OHNA จะชอบ ขอบคุณค่ะ
害羞。
呃呃，OK，呃，我觉得因为今天是一个比较就特别的日子，然后我觉得七夕是一个非常浪漫，然后也是在这里能跟很多欧娜们见面，然后我觉得今天也我们会告白曲的一个首演，所以我觉得我们好好享受今晚。对。
อืมวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักจริงๆด้วยค่ะ เป็นชีซีจีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาเจอแฟนๆทุกคนในงาน fan meet วันนี้ก็หวังว่าโชว์ทุกอย่างจะทำให้ทุกคนมีความสุขและก็ประทับใจโดยเฉพาะโชว์ในค่ำคืนนี้หวังว่าทุกคนจะร่วมเก็บ memory ดีๆไปด้วยกันค่ะใช่ไหมคะ
呃，我们非常想念全球各地的欧娜们，然后之后的日子里，我们会用更多多元化的作品或者更多多元化的妆造来让你们看到不一样的 Next Time。对，然后我们也会共同努力，然后未来的道路还很长，希望我们可以一起共同前进。
อ่าคุณหมอก็บอกว่าเอ่อหลังจากนี้ก็อยากจะมีเอ่อภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็โชว์ใหม่ๆทุกอย่างที่มันแตกต่างออกไป เตรียมปล่อยมาให้แฟนๆได้ชมกันเลย แล้วก็คิดถึงโอนาทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะประเทศไหนก็คิดถึงตลอด แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางไปกับพวกเราเพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยต้องเดินทางกันอีกนานเลยหวังว่าจะอยู่เป็นเพื่อนกันไปตลอดบนเส้นทางนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนเดี๋ยวขอ